บอกว่ารถคันนี้บ่มีเบรกเด้อว่าแต่บ่มีเบรกบ่มีเบรกจะได้จะไปไหนกันขี่รถบ่มีเบรกโอ้ย
มาทงมาทากับมาพ่อจอดรถกับพ่อบักม่วงหน่อยพอดี ก่อนสิย่างให้เดี๋ยวให้พาโจพาไปเบิ่งงัวเดี๋ยวกินบักม่วงก่อน ตั้งหลักก่อนบักม่วงหน่อยพี่น้อง บักม่วงหน่อยกำลังสุก โอ้แซ่บขนาดเลยของแท้ สด สดแซ่บ
ปั้น
ของแท้ต้องกินแนวนี้ครับยังแซ่บ
หาบักม่วง
ไปแล้ว
หาบักม่วง มันได้กินบักม่วง
โดนบอมอ้าวข้าวเดียว
เว้ย เฮ้ย อันเบิ่งเบิ่งได้อยู่บ่ว่าอันทางในมันเป็นอิหยังจังไดนี่
เบิ่งได้ครับ ยาง
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ เป็นลูกยาง
ลูกยางธรรมดาครับ
ลูกยางธรรมดาเอ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ
น้ำก็ซื้อหนึ่ง
อันนี้คือคือ บ่อบาดาลเจาะเนาะ
แม่นครับ
เพิ่น
สามเมตรสี่เมตร
บ่เลิกบ่ครับแม่
บ่เส้นเดียว
เออคือเข่าท่าเด้อ น้ำแตกน้ำเตียนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาให้งัวกินครับ
แต่ว่าก็ออกกำลังกายดีเลยเนาะซ้ำซ้ำโยกไว้อาบไว้อันนี้
แม่นค่ะ
ควันควัน
เดี๋ยวถ้าไปโยกอยู่พุ่นก็มีอยู่พุ่นแฮง
อยู่พุ่นก็มี
ญี่ปุ่นก็
แต่แต่
แฮ่งได้หลาย
มีบ่อยู่นี่
แม่นค่ะอยู่พุ่นก็มี
อยู่บนไหลหมองงัวอยู่หมองไหนก็โยกไว้น้ำเลื่อยเฮ็ดต่อไปน้ำเลื่อย
แฮ่งได้หลายหม้องโยก
โอ้
แรกๆมันสิบ่บ่ขึ้นง่ายมันสิมันคือจั่งเอาถิ่มสางลงหลุมโอ้อันถิ่มอันไม้ลงหลุมเออค่ะ
หินลงสาง
คือสร้างว่าหลุม
ถิ่มสอง
โอ้ พี่น้องจ้อไว้เด้อครับเด้อจ้อไว้น้ำทงน้ำทากันผู้ใดอันอยากเฮ็ดหน้าปังก็จ้อไว้ครับโยกไปเลยเฮ็ดหน้าปัง
สามสิบเ
เฮ็ดจั่งใดยามใดมันสิเต็ม
<laughs> พอดีพอดีพอดีอันใดหน้าเฮ็ดหน้าปังกับทรงสการ พอดี อ้าวโอ้ยแน่นอนอีหลี
ทางพุ่นบ่มีบ่ค่ะ
ทางพุ่นแฮ่งได้
บ่มีเลย
โยกหลาย
บ่มีบ่คะอ๋อ
นั่งเช้ามีแห้งเขาโฮมครับ กำลังได้บักม่วงมาพูดหน่วยกำลังมาหยาดกันอยู่เยอะดิ เอา เอาบ่กินบ่ได้นี่เอา อย่าหยาดกันมีผู้ละหน่วยอยู่นี่ โอ้ย เอา เนี่ย เอาเอา เอาแบ่งกันผู้ละหน่วย ครับเอาถือเอา ถือเอา โอ้ยแสบหลายแสบหลายบักม่วงน้อยสุก น้ำเฮียน้ำห้วยย่อยมือเลยคุณป้าด เอาคาบเอาคาบเอา ข้างนี้ก็สิกินคือกัน บ่ได้ได้ของข่อยหน่วยนี่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ได้ของข่อยหน่วยนี่
มันสิเลียฮอดปากนี่
โอ้ยสุดยอดเลย มีแถมอีก กินตรงน้อยสองเนี่ยมันจังแซ่บครับ
ขอขอ
บ่ได้บ่ได้ พูดหน่วยแล้ว
คายไหมคายเออ
บ่ม่วงหน่อยกลางทง
คายออกมา
ของแท้ต้องมีหนอนครับพี่น้องครับ ของแท้ต้องมีหนอนเนาะ
ปลอดสารปลอดสาร
ปลอดสารบ่มีสารเคมี ไปคิดหยังหลายครับหนอนเป็นโปรตีนชั้นดีโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับหนอน เอา เอานี่ นี่กินไปพูละหน่วยเฮาจบ โอ้ย